สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม manrockingTV นะครับหรือ MRTV นะครับถามว่าทำไมวันนี้มาอยู่มาแปลกนะครับมา cast Minecraft นะครับ ก็ไม่แปลกอะไรมากหรอกนะครับก็คือว่าครั้งนี้เป็น Minecraft เนี่ยเพราะว่าผมจะลองอะไรนิดนึงเหมือนใน YouTube เหมือนเดิมนะครับคือว่าลองนะครับลองก่อนนะครับถ้าลองได้ก็ดีนะครับก็คือ ผมจะเข้าสู่ยุคเต็มจอแล้วนะครับไม่เอาแล้วครับแบบว่าครึ่งจอนิดนึงอะไรเงี้ยแบบว่าจอแบบไม่เต็มจอนะครับวันนี้จะเอาให้แบบเต็มจอนะครับก็ ซึ่งคราวนี้ผมก็ใช้โปรแกรมแฟบถ่ายนะครับเรียกว่าแฟบนะก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ เขาบอกมีคนเนี่ยบอกให้ผมแบบว่าแบบว่าสอนหน่อยว่า คือสอนว่าเอาคุณทำไงเวลาเล่นเกม Minecraft แบบว่าเปิดแบบว่าเริ่มต้นมาเลยอ่ะเปิดเกมเริ่มต้นมาเลยอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวบอกให้แล้วกันนะครับก็ ไหนก็สอนเลยแล้วกันนะครับว่าเนี่ยพอเปิดเกม Minecraft มาครับก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ผมเล่นในรหัสแท้นะครับก็คือต้องขอแบบว่าอะไรด้วยนะถ้าเป็นแบบ SP เอ้ยแบบรหัสไม่แท้ผมค่อยทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ เมื่อเข้ามาเนี่ย เห็นได้ไหมว่าเป็นภาษาไทยนะครับก็เปลี่ยนภาษาได้ที่เดี๋ยวกดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงภาษาเนี่ยด้านซ้ายล่างนะครับมันจะมีอยู่นะครับ นะ ก็คือนี่ก็คือตารางภาษานะครับตารางภาษานะครับก็ ไทยอยู่ข้างล่างนะครับให้หาไทยข้างล่างครับซึ่งคุณไปกดภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับถ้าคุณเก่งนะครับโอเค เมื่อคุณเล่นคนเดียวเนี่ยผมจะให้แบบสอนแบบว่าเบสิกก่อนเลยนะครับก็คือกดที่เล่นคนเดียวนะครับอันนี้แม่งโลกก็ลบนะครับแม่มีโรคเยอะก็ลบโรคนะครับนะมีโรคเยอะก็ป่วยไข้ไม่สบายง่ายไปหาหมอนะครับทุยนะครับ ก็ให้กดมาที่พอเราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับมันจะคำว่าเลือกโลกนะครับก็ไปกดที่ตั้งโลกใหม่นะครับอ่านออกนะ โอเคกดเลขหนึ่งพิมพ์ชื่อโลกอะไรก็ได้นะครับคุณจะเป็นโลกเอ็ดโลกอะไรก็ได้นะครับ โหมดเกมเนี่ยถ้าคุณเพิ่งมาเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนเรื่องโหมดเกมนะครับไปกดสร้างโลกไปเลยนะครับนะ นะครับก็รอหน่อยครับเพราะว่าตอนแบบ คือตอนที่เราแบบกดเริ่มเกมแบบว่าสร้างโลกใหม่ๆเนี่ยนะ เนี่ยเช่นอย่างเงี้ยมันจะแหลกหน่อยนะครับเพราะว่า พอเริ่มเปิดโลกมาเนี่ยมันจะ generate ให้หมดก่อนนะครับคือทั้งโลกครับคุณเข้าใจทั้งโลกไหมครับก็คือ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกก็คือไหนนะมันก็จะ generate หน่อยนะครับ ด้วยอันนี้ผมขออะไรแป๊บหนึ่งนะครับก็คือว่า minimap เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าผมเนี่ยได้ลง minimap นะครับซึ่งปกติจะไม่มีนะครับก็ไม่มีก็คือคุณต้องใช้ความจำนะครับ ต่อไปก็คือ มันจะไม่มีนะครับที่กดอันนี้คือ Too Many Item นะครับเมื่อกด O จะหายไปนะครับไม่รู้ฝันทำไมช่างมันโอเคครับนี่คือตอนเริ่มต้นเลยนะครับนี่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นคือคุณจะไม่มี mod อะไรนั้นนะครับการลง mod เสริมนั้นเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะครับนี่คือแบบว่า สบายๆเลยนะครับนี่ของ 1.2.5 นะครับ นะ โอเค โอเคครับก็ ตอนแรกเนี่ยคือเรามาเนี่ยปั๊บเรามาใช่ไหมเราเจอหมูนะให้เราฆ่าหมูหนึ่งตัวก็พอนะครับถ้าเราเจอสัตว์อะไรก็ตามเราต้องฆ่าหนึ่งตัวเป็นการเปิดพิธีนะครับ <laughs> นะ สิ่งที่จำเป็นนะครับสิ่งจำเป็นก็คือไม้ครับนะ ก็ครั้งนี้ถ้ามีเสียงฟอนขออภัยด้วยนะครับนะ ไม้เป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะครับถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับนะแบบว่าคนเดียวเลยอะไรเงี้ยนะ โอเค ไม้เนี่ยถ้าเป็นไปได้คุณให้ตัดสัก10ก็ยังดีนะครับ10อันครับเป็นแบบพอประมาณนะครับก็ คือการเอาชีวิตรอดเบื้องต้นเลยนะครับ นะนี่คือแบบเบื้องต้นก็คือไม่เอาอะไรมากคือนี่คือสอนแบบว่าเด็กแบบโหลดเกมมาเพิ่งหัดเล่นเลยนะครับ นะ โอเคคุณเอาเกิน10อันก็ได้ไม่ต้องเป๊ะนะครับอย่าเป๊ะนะครับเป๊ะมากจะไม่ดีครับ <laughs> ก็นะถ้าคราวนี้แบบยังไงล่ะยังไงดีวะเนอะช่างมัน <laughs> ต้องบ่นอะไรคุณนะนะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้าคุณเข้ามาเนี่ยคุณก็คงจะทุบบล็อกมั่วไปหมดนะครับเพราะว่าเราไม่มีหลักเกณฑ์ในการใช้ชีวิตนะครับอย่างผมเนี่ยผมเข้าเกมมาแรกนี่ผมก็ทุบหมดนะครับไม่เจออะไรก็ทุบหมดนะครับ หมู โอเคนะครับ โอเคนี่คือต้นไม้ครับ คือตอนแรกคุณก็คิดว่าเป็นกิ่งไม้ธรรมดาทำอะไรไม่ได้ครับแต่พอคุณคลิกตรงพื้นเนี่ยคุณก็ปลูกเล่นๆนะครับแต่มันจะโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้จริงๆนะครับก็ เก็บไว้มั่งก็ได้เปิดมาคุณจะเห็นหญ้าคุณจะต่อยหญ้าใช่ไหมเนี่ยต่อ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 ยไปปั๊บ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  คุณก็ได้เมล็ดนี่มาเมล็ดเนี่ยตอนแรกผมไม่รู้มันคืออะไรด้วยซ้ำนะครับก็โยนทิ้งไปนะครับเป็นภาษาอังกฤษตอนแรกที่ผมเล่นนะครับ ก็โยนทิ้งไปนะครับ ก็ไม่รู้เป็นเมล็ดข้าวสาลีหรอกนะครับก็คือว่าคนที่เล่นเนี่ยรู้เลยอันนี้มันปลูกนะครับสามารถ เอาไปทำฟาร์มได้นะครับเพิ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่คุณเอาชีวิตรอดเนี่ยคุณต้องเตรียมอาหารให้พร้อมครับ นะ คุณเตรียมอาหารให้พร้อมเลยนะนี่คือ setting player นะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครช่วยคุณได้นะครับ ก็คือรอบนี้ผมจะสอนเล่นคนเดียวก่อนนะครับรอบหน้าจะมาสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับนะ โอเค เมื่อคุณได้เนื้อเนี่ยพอแล้วเนี่ยคุณพยายามอย่าวิ่งมากก็ได้นะครับผมต้องวิ่งผมต้องรีบนะครับมาผมไม่อยาก เมื่อคุณเจอนี่คือหินนะครับขอให้รู้เลยนี่คือหินนะครับและข้างล่างนี่คือถ่านนะครับนี่คือแร่ถ่านนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องจำเป็นมากเลยวันนี้โชคดีครับ ปั๊บให้เราแบ่งมาครึ่งหนึ่งถ้าเป็น5คือแบ่งมาครึ่งหนึ่งนะครับแบ่งมาปั๊บ ให้เราเฉลี่ยไป4อันนะครับ อย่างนี้เราก็จะได้คราฟอย่างนี้นะครับวางอย่างนี้ปั๊บเราก็จะได้โต๊ะงานช่างมานะครับ เขาเรียกงี้ผมก็เรียกตามอย่างนี้นะครับนะ คือโต๊ะคราฟของแล้วกันโอเคปั๊บเหมือนกันโต๊ะสร้างของนะครับ เมื่อคุณได้มาเนี่ย แน่นอนว่าคุณยังคราฟอะไรไม่เป็นนะครับก็เดี๋ยวจะวางลิงก์สอนคราฟไว้ใต้ล่างแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังคราฟอะไรไม่เป็นเลยนะครับก็ สิ่งแรกในการชีวิตก็คือคุณต้องครับ แท่งไม้มาก่อนนะครับคือหรือ stick นั่นเองวางไม้เป็นแนวอย่างนี้ครับคุณจะได้แท่งไม้มานะครับ โอเคถ้าคุณวางงี้ปั๊บคุณจะได้พื้นแป้นเหยียบมานะครับตอนนั้นผมแม่งนึกว่าแป้นเหยียบคือพื้นนะครับแม่งครับมาหมดเลยนะครับแป้นเหยียบพื้นที่จริงทำอย่างนี้นะครับวาง3อันนะครับโอเคนะ ก็ ต่อไปคือการ craft pickaxe นะครับคุณต้องจำเป็นมากเลยในการใช้นะครับวางไม้แท่งไม้อย่างนี้นะครับกดคลิกขวานะครับทำให้อย่างนี้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเนี่ยเรากดคลิกซ้ายจับมันขึ้นมานะครับกดคลิกขวาคือการวางทีละชิ้นนะครับเพื่อนกดคลิกทุยกดคลิกซ้ายทีนึงคือวางหมดเลยนะครับ โอเคเป็นการแยกของครับแล้วก็จับมารวมกันได้นะครับ เมื่อเรากดคลิกขวาค้างเนี่ยแล้วก็ลากไปตามนี้มันก็จะออกมาเป็นแนวอย่างนี้เลยนะครับก็ถือว่าดีนะครับโอเค จริงด้วยเมื่อคุณเนี่ยถ้าแบบว่าไม่จัดเรียงของครับก็คุณนี่กด shift กด shift นะกด shift ปั๊บกด shift เนี่ยมันก็จะแบบว่าการกด shift ไปด้วยแล้วก็กดคลิกซ้ายไปด้วยเนี่ยคือการรวมของนะครับให้มันเร็วขึ้นนะครับโอเค คุณอย่างนี้คือได้อีเตอร์ไม้นะครับเขาเขียนอย่างนี้ผมตอบอย่างนี้แหละ มันใช้สำหรับการขุดหินนะครับถ้าคุณเอามือต่อยเนี่ย มันก็จะไม่สามารถทำได้ครับ ตอนแรกเนี่ยไอการขุดหินเนี่ยมันก็ใช้ได้นะมันดีเลยแหละคุณต้องการหินนะผมให้ที่จริงคิดว่าให้หินเนี่ยเอาเยอะๆก่อนดีกว่าตอนนี้นะครับอย่าคิดอะไรมากครับคือคุณขุดไปเหอะหินเอาเท่าไหร่ก็ได้ครับ คือคุณต้องเฉลี่ยไว้ด้วยว่า8อันคุณต้องขุดให้ได้เกิน8อันนะครับหินเนี่ยถ้าคุณแบบเป็นหลักการนะ ขุดให้ได้เกิน8อันครับแล้วก็ คิดว่าเตรียมตัวสำหรับอีเตอร์หินด้วยครับอีเตอร์หินเนี่ยหรือที่ขุดหินเนี่ยนะครับเหมือนอีเตอร์ไม้ครับ อันนี้คือผมจะขอทำนี่ก่อนนะครับ คุณเริ่มเกมไม้คุณวางไม้อย่างนี้นะอย่าลืมนะ นี่คือกล่องนะครับมันเป็นหีบนะครับเมื่อคุณตายไปเนี่ยคุณก็จะมีของนะครับอยู่ในนี้ของคุณนะครับ คือมันจะไม่หายครับปกติมันหล่นนะครับเพราะคุณต้องตามไปเก็บหาไม่คุณจะไปไหนแม่งหล่นหมดเลยนะครับโอเค เก็บของที่เราไม่จำเป็นไปก่อนนะครับ โอเค ถามว่าทำไมผมถึงเก็บไอ้ที่ขุดหินนะครับ เราจะมาดัดแปลงเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเหมือนกันนะครับเนี่ยเราเอาแท่งไม้มาก่อนก็ได้เยอะๆหน่อย โอเคถ่านหินเมื่อเราวางอย่างนี้เราจะได้คบเพลิงนะครับ แล้วก็ถ้าวางอย่างนี้ปั๊บเราก็จะได้ดาบนะครับ อย่างนี้ก็ได้ขวานนะครับโอเคผมจะสอนเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ3ละอันนี้คือ3แบบว่าไอเทมหลักๆเลยนะครับในการใช้นะครับ ต่อไปก็คือเตาเผานะครับ เหมือนกับหีบมาครับเมื่อกี้หีบเก็บของเมื่อกี้นะครับนี่คือเตาเผานะครับโอเค แม่งอธิบายนานแม่ง คือเมื่อเราเล่นใน setting player นะครับที่ผมกดคลิกเข้าไปดูเมื่อกี้นะครับก็ พระอาทิตย์จะตกเร็วนะครับเร็วกว่าเซิร์ฟปกตินะครับ ผมจะบอกไว้เลยว่าอันนี้อย่าแปลกใจนะครับว่าอันนี้คือน้ำมันนะครับมันเป็น mod เสริมนะครับ ก็อย่าคิดว่ามันเป็นอะไรเลยนะครับเพราะว่าผมลง mod ไปนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้เอาตัวเกมสดๆร้อนๆมาให้ดูนะครับเพราะว่า ผมเองก็ติดอย่างอื่นเหมือนกันนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะ ถ้าว่ากันเดี๋ยวหนูงอนนะครับหนูงอนใส่หน้าเลยนะครับโอเค ถามว่าเมื่อเราได้เตาเผามาเนี่ยสิ่งที่คุณจะทำก็คือใส่ถ่านไป2อันนะครับ โอเค ต่อไปเราใช้ถ่านไม้นะครับมันต้องค่อยๆเริ่มไปครับเราก็ไม่แบบว่าเริ่มไปแบบครั้งเดียวไม่ได้ครับ ผมแนะนำให้คุณจัดของไว้จัดของไว้ประมาณนี้นะครับอย่างเช่นเนี่ยให้คุณจัดของไว้ประมาณนี้ครับก็คือ ทำไมต้องจัดของเพราะมันใช้เป็นระเบียบครับ สำหรับคนที่ไม่อยากจัดของก็ได้นะแต่ผมเป็นคนพวกก็ชอบจัดของนะครับมันจะดีมากเลยถ้าคุณจัดของมันทำให้แบบว่า คุณแบบเหมือนจำที่ง่ายๆอ่ะคือคุณไม่ต้องไปทำไม่ต้องคิดอะไรมากครับ พวกนี้ก็เก็บเอาไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับเป็น sugar cane นะครับ บางคนก็เรียกว่าอ้อยนะครับผมเรียกว่าอ้อยแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนจะอ้อยมันทำน้ำตาลได้นะครับ โอเคปลูกได้เฉพาะริมน้ำนะครับ ไม่สามารถเอาไปปลูกที่อื่นได้นะครับ เมื่อคุณเจอรูอย่างเงี้ยแล้วคุณเข้าไปเนี่ยอย่าเข้าไปลึกมากนะครับเพราะบางรูเนี่ยอาจจะแบบลึกมากแบบว่าเป็นดันที่ใหญ่มากนะครับอันนี้เขาบอกไว้เลย ทุยบอกไว้เลยนะครับก็ นี่คือรูบ้านนะครับเพราะว่าเรา วันแรกเนี่ยผมว่าสร้างบ้านไม่มีใครสร้างบ้านเสร็จหรอกนะถ้าแบบสร้างบ้านเสร็จจริงก็อาจจะแบบว่ามีแบบว่าสร้างบ้านเสร็จก็จริงครับแต่ว่าอาจจะมืดหรือว่าเป็นบ้านเล็กๆนะครับนะ เพราะว่า เราตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราอยู่แบบว่าเนี่ยอยู่ตรงแบบเป็นบ้านดินอย่างเงี้ยจะดีกว่าครับดีที่สุดเลยนะครับมันช่วยให้เราปลอดภัยด้วยนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมให้เหลือไม้ไว้นะครับคือให้เราไป เอาเป็นถ่านแล้วกันนะครับ สิ่งที่ควรครับสิ่งที่2นะครับก็สิ่งต่อไปคือของตกแต่งบ้านนะครับเป็นประตูนะครับ สำหรับการพวก monster นะครับไม่งั้นแม่งจะวิ่งเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ครับวิ่งมาอัดเข้าอัดคุณเลยก็ได้ หรือตอนนั้นถ้าคุณยังไม่มีไม้พอนะครับผมให้แนะนำเอาดินไปวางเอาไว้นะครับอย่างเช่นว่าคุณเกิดในทะเลทรายอย่างเงี้ยนะ ขอแนะนำต่อไปเลยนะกันนะครับก็ต่อไปก็คือ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไม่กัน คือตอนที่คุณเข้าเกม Minecraft ใหม่ๆเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมว่าถ้าเลือดลดเนี่ยเลือดจะเพิ่มขึ้นเองครับ เลือดจะเพิ่มขึ้นเองเมื่อตราบใดที่เมื่อความหิวของคุณนะครับดูเป็นรูปไอ้น่องไก่อะที่อยู่ตรงขวาครับที่เป็นหลอดๆอะดูตรงขวานะมันจะมีรูปน่องไก่อยู่นะครับก็ นั่นเป็นหลอดอาหารนะครับซึ่งถ้าเราหิวเนี่ยหิวเกิน1หลอดเมื่อไหร่เช่นว่าหิวแค่ครึ่งหลอดไม่เป็นไรครับครึ่งของครึ่งอะนะ อย่างเช่นว่ายังไงล่ะ ขอแป๊บหนึ่งนะครับขอให้มันแบบหิวๆก่อนแล้วกัน เฮ้ยแป๊บหนึ่งโอเคครับก็ ขอจะแนะนำตัวอย่างเลยว่า ถ้าอย่างเช่นว่า เราเนี่ย มันจะค่อยๆลดไปครับอย่างที่เมื่อกี้น่าจะเห็นบางคนแล้วนะครับ ปึ๊บ ปั๊บอันนี้คือเมื่อโดดมาจากที่สูงอย่างเงี้ยเราก็จะเจ็บนะครับตามระดับความสูงนะครับที่มันตั้งเอาไว้นะครับโอเคจะมืดแล้วก็กลับเข้าบ้านก่อน มันสำคัญยังไงเหรอครับอันนี้ ท็อตเนี่ยให้ความสว่างครับแล้วก็ไม่ให้ monster เกิดในที่ที่เราอยู่นะครับ โอเค ก่อนอื่นคือถ้าคุณทำนำผมเนี่ยคุณก็ได้ห้องสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับให้คุณแบบขยายไปเลยครับ ให้คุณพอยืนอยู่ได้ครับแล้วก็วางเตียงนอนนะครับ บางคนโชคดีอาจจะเกิดมาแล้วเจอแกะเลยนะครับแกะเนี่ยเมื่อเราฆ่าเนี่ยก็จะได้บล็อกขนแกะมานะครับ ซึ่งเก็บเอาไว้ครับเก็บให้ได้3อันนะครับเดี๋ยวจะแนะนำอีกทีว่าขนแกะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ห้องประมาณนี้ก็พอนะครับโอเคคุณได้ประมาณนี้ก็พอนะครับก็แค่1 2 3 4 5นะครับ โอเค3คูณ5หรือ5คูณ3นั่นเองนะครับ พอตอนกลางคืนเนี่ย monster จะเกิดครับ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม monster จะเกิดนะครับ ขอแค่มันมืดนะครับ โอเคมันน่าจะควรปักท็อตเอาไว้รอบๆบ้านจะดีที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครอยากประหยัดก็ไม่ต้องปักก็ได้ครับแต่ผมขอไม่ประหยัดดีกว่า นั่นคือ monster ตัวแรกนะครับแล้วก็ตัวที่2ต่อไปเลยเอ๊ะทำไมเป็นชุดอย่างนั้นนะ อ๋อนี่คือซอมบี้นะครับอันนี้คือ creeper นะครับนี่คือซอมบี้นะครับที่มันเห็นมันใส่ชุดอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าคุณเนี่ย คุณเล่นระดับปานกลางเนี่ยมันก็จะใส่ชุดอย่างนั้นได้นะครับพวก monster นะครับ นะ โอเค ต่อไปเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องการต่อไปคือเหล็กนะครับนี่คือแร่เหล็กนะครับที่มันมีประโยชน์ที่ทำให้แบบว่าร่างกายกระดูกแข็งแรงและได้แคลเซียมด้วยครับนะ โอเค สิ่งที่คุณจำก็คือว่า monster พวกนั้นสามารถฆ่าคุณได้เสมอนะครับยิ่งตอนที่คุณไม่มีชุดเกราะแล้วด้วยเนี่ย เอาเห็ดมาด้วยนะครับถ้าคุณจะเห็ดก็เอาเห็ดมาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ การฆ่าซอมบี้ง่ายๆครับซอมบี้คือคุณวิ่งไปบวกได้เลยนะครับแต่ว่าต้องรักษาระยะห่างนะครับส่วนไอ้ตัวเขียวๆนี่ชื่อว่า creeper นะครับ creeper นี่ต้องแบบว่าตีแล้วถอยครับยิ่งถอยห่างเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะว่าเสียงชี้ๆที่คุณได้ยินเนี่ยมันจะเป็นระเบิดนะครับ โอเค ถ้าใช้ดาบหินคุณจะตี4ครั้งตายนะครับก็ จำไว้แล้วกันนะครับมันเป็น จำนวนครั้งนี่มันจำเป็นนะครับ โอเค ตามสัญญาครับดูหลอดอาหารครับตอนนี้มันลดลงไปแล้วนะครับเมื่อลดไปแล้วเนี่ยปั๊บ เพราะคุณเจ็บอีกเนี่ย มันจะไม่เพิ่มให้นะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่าความ เลือดจะไม่เจน เลือดจะไม่เพิ่มให้นะครับโอเค แต่เมื่อว่าเราท้องอิ่มเนี่ยเรากินอาหารเข้าไปปั๊บนะครับ ก็ดูเลยครับว่าเลือดจะเพิ่มขึ้นเองนะครับนี่ เพิ่มมาเต็มเองนะครับ โอเคให้คุณแบ่งเป็น4ต่อ4แล้วกันนะครับ เผาเหล็กไป ดินปืนนะครับบอกไว้เลยมันเป็นของจำเป็นนะครับมันสามารถเอามาคราฟเป็นระเบิดได้นะครับ แล้วก็ ใช้ได้หลายอย่างนะครับเห็ดนี่เราสามารถเอาไปปลูกได้ในที่มืดนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่าเราควรเตรียมท็อตเอาไว้ครับเนี่ยท็อตเราต้องควรเตรียมไว้เยอะเพราะว่า คนปกติชอบลงดันนะครับนะ โอเค ผมจะรีบสอนแค่คืนเดียวพอนะครับก็เป็นเบื้องต้นนะ แต่คนที่ยังไม่เคยแบบสัมผัสเกม Minecraft มาก่อนเลยนะ ก็ทำประมาณนี้นะครับทำแบบแนวนี้นะครับ monster เยอะนะเนอะ โอเคสิ่งที่คุณควรรู้ก็คือว่าคุณจะกระโดดได้แค่1บล็อกเท่านั้น นะครับ เอาวดีฟอบบี้ โอเคเนื้อซอมบี้เนี่ย ถ้าแนะนำคืออย่ากินเลยดีกว่าครับถือว่าถ้ากินก็คืออย่าวิ่งนะครับกินแล้วอยู่เฉยๆนะครับจนกว่า อาการท้องเสียจะหมดไปครับเพราะว่าเมื่อคุณกินเนี่ย มันจะติดอาการท้องเสียนะครับท้องเสียคือทำให้หิวเร็วขึ้นนั่นแหละครับนะ ยิ่งกินยิ่งหิวเร็วขึ้นนะครับแต่ว่ามันประทังชีวิตได้ถ้าคุณไม่แบบวิ่งอะไรอย่างนี้มากนะครับคือคุณแล้วยืนก้มหน้าเฉยก็ได้ครับรอให้มันหมดไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะสาธิตอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อเราได้เหล็กมาแล้วเนี่ยเราจะอัปเกรดของนะครับไม่ใช่เอ็ดนะครับอัปเกรดของนะครับได้เหล็กมาแล้วเนี่ยแนะนำที่จริงอยากให้ทำถังก่อนนะครับถังเพราะว่ามันสามารถตักน้ำแล้วก็สามารถใช้ได้ดีเลยครับแต่ว่าคุณพวกเหมืองอะไรเงี้ยให้คุณค้าเป็น ที่ขุดเหล็กนะครับ อย่างนี้นะครับเอ้า อันนี้ขุดเหล็กทำไมนี้เรียกอีเตอร์หินนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบนะครับโอเค ก็แค่นี้แหละมั้งนะ ก็ ต่อไปแล้วกันนะต่อไปเลย ผมจะสอนให้ดีก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับก็ ปั๊บนะครับผมจะสอนการทำฟาร์มและการทำฟาร์มเบื้องต้นนะครับ คุณต้องการใช้เมื่อกี้ผมค้าไปใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับโอเค นะครับให้เอาดาบมาดีกว่าโอเค ผมแนะนำให้เลยว่าเมื่อคุณยังไม่มีถังน้ำเนี่ยให้คุณเลือกสถานที่ริมน้ำในการสร้างฟาร์มของคุณนะครับ คุณจะวางแบบเป็นแนวนี้ก็ได้ครับ โอเคแป๊บนึงนะ บล็อกไม่พอก็เก็บบล็อกใหม่ได้นะครับโอเค ให้คุณขุดจากตรงนี้มา4บล็อกนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะไหลมาแค่4นะครับน้ำจากตรงนี้ครับจะไหลมาได้แค่4บล็อกนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็นับรวมด้วยแล้วกันว่าจะไหลไปทางแต่ตรงนี้4นะครับ คุณต้องมีน้ำอยู่ข้างๆครับไม่งั้นดินมันก็จะแบบว่ายังไงอ่ะแบบไม่มีน้ำนะหนาปั๊บมันจะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ ที่ควรระวังคือว่าคุณห้ามไปกระโดดเหยียบมันอย่างนี้นะครับ เนี่ยไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรอยู่ห้ามกระโดดเหยียบนะครับถ้าโดดเหยียบเมื่อไหร่เนี่ย ฟาร์มของคุณก็จะเน่านะครับเพราะว่า มันห้ามเหยียบครับห้ามกระโดดเด็ดขาดนะครับเหยียบได้ครับโอเคนะ โอเค ถ้าคุณสัมภาษณ์ก็เหยียบฟ้านะครับ ฮะตอนแรกคุณเอาแบบฟาร์มเล็กๆก่อนก็พอนะครับให้คุณปลูกกดคลิกขวาลงไปนะครับตรงที่แบบ ไถหน้าดินแล้วครับ นะโอเค เป็นได้ก็คือปักไฟไว้หน่อยหนึ่งอันนะครับ โอเค ก็ที่จริงคลิปนี้จะกัดจะไม่ยาวนะเพราะมันลงช้านะครับก็ รีบเลยแล้วกันนะครับ โอเค นะครับก็ ที่สอนไปก็น่าจะมีแค่นี้นะก็สำหรับการเลี้ยงสัตว์ใช่การเลี้ยงสัตว์ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเปิดมอดนะครับ การเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ การเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม เป็นการเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นว่าคุณจะเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเนี่ย เอาหมูก่อนแล้วกันหมูนี่เป็นอะไรที่เบสิกมากในการเลี้ยงนะครับตอนแรกคือคุณต้องไปตีซอมบี้หรือว่าไปลงดันนะครับ ไปเรื่อยเหอะคุณก็จะได้นี่มาครับแครอทนะครับ แครอทเนี่ย มันใช้ได้ครับสำหรับการล่อหมูนะครับล่อครับล่อเลยนะครับแม่ เนี่ยเห็นหมูอยู่ไกลๆใช่ไหมครับคุณก็ถือมาหมูเดินมาคุณปั๊บให้เราถือนี่มานะครับ มันจะเดินตามเรามานะครับปลาแต่ละตัวก็จะเดินตามมาก็ได้ครับ หมูจะเดินตามเรามานะครับ คือตอนนั้นเนี่ยขอให้คุณสร้างคอกสำหรับเลี้ยงหมูไว้แล้วนะครับไม่งั้นหมูก็จะหนีคุณออกไปนะครับ หมูตั้งเปิดบ้านเลยครับล่อลวงหมูเข้ามาในบ้านโอเคเย่เข้ามาซี่ อ๋ออันนี้ติดประตูนะครับขออภัยด้วยก็คลิกขวาในการให้กันนะครับเมื่อให้ไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นรูปหัวใจอย่างนี้คือการถ้าเราเสกหมูอีกตัวหนึ่งมันจะผสมพันธุ์กันนะครับโอเคผสมพันธุ์เนี่ยสอนการผสมพันธุ์ด้วยนะ โอเคครับก็ ไม่มีอะไรแล้วเนอะถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามผมได้นะครับคอมเมนต์พิมพ์ถามมาเลยนะครับผมตอบครับ หรือถ้าไม่พิมพ์ถามก็ ยังไงดีล่ะ ถามผมในเพจก็ได้มั้งครับผมก็เช็คเพจทุกวันนะครับก็ถามผมในเพจได้นะครับหรือว่าที่จริงผมให้พิมพ์คอมเมนต์ถามก็ดีแล้วนะครับก็ นะถ้าใครอยากติดต่อผมก็ยังไงดีล่ะติดต่อมาทางเหมือนเดิมครับคอมเมนต์มาหรือไม่ก็ มาทางเพจ Facebook นะครับนะเดี๋ยวก็ ถ้าติดต่อผมตัวนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังครับ นะก็ แค่นี้แหละนะ ถ้ามีสงสัยอะไรก็เหมือนเดิมถามมาจบนะพูดวนแล้วเนี่ยโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกับผมกิติกรรายงานข่าวทุย นะพบกับผมได้ใหม่นะครับทุกการอัพคลิปนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับ